ช่วงที่ยังไม่เกิดความพอใจไม่พอใจเนี่ยเราก็ฝึก ด้วยการ อยู่กับลมหายใจ สร้างวิหารธรรมตรงนี้ขึ้นมานะ ขณะที่อยู่กับลมหายใจเนี่ยพระศาสดาก็บอกว่าเธอกำลังเพียรเผากิเลสละ เรากำลังได้เผากิเลสเผาอะไร โยมต้องรู้ด้วยว่า เผาภวะตัณหา ภวะคือภพตัณหาคือความอยากจิตอยากจะไปสร้างภพเนี่ย สัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยอยากคิดทั้งนั้นนะโยม เป็นเทวดาเป็นมนุษย์เป็นเดรัจฉานเนี่ยมันคิดหมดนะ จิตมันจะเคลื่อนออกจากกายเกิดดับเกิดดับ เพราะตัวธรรมชาติของจิตเอง มันเป็นธรรมชาติที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลา นะ สัตตานังก็ไปคว้าจิตดวงใหม่ตลอดเลย จิตดวงนี้ดับคว้าดวงใหม่จิตดวงนี้ดับคว้าดวงใหม่ เราก็เลยนึกไปว่าจิตมันมีการเคลื่อนไปมานะ จริงๆแล้วจิตก็ไม่ได้เคลื่อนไปมาที่ไหนมันก็แค่ดับก็เกิดดับก็เกิด นะ แต่สัตว์ผู้มีอวิชชาเนี่ยเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป นะ ตรงนี้มันรวดเร็วมากจนเราก็ มองว่าจิตเนี่ย มันมีการแล่นไปท่องเที่ยวไป แต่จริงๆก็คือมันแค่เกิดดับเกิดดับเกิดดับ พระองค์ก็ให้เราเห็นแค่ตรงนี้แหละ เห็นการเกิดการดับของมัน จะเห็นได้ก็ต้องเอาจิต มาอยู่กับกายของเรา กายคตาสติ